สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
คลิปนี้เป็นคลิปที่ สี่ร้อยสี่สิบหก ช่อง Sujiko เก้าแปดสองหก คลิปนี้เป็นคลิปบรรยาย วันนี้มาซ่อมเครื่องซักผ้า ยี่ห้อ สแตนดาร์ด เครื่องนี้ซื้อตอนปีก่อนน้ำท่วมปีห้าสี่ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ ไม่มีอะไรเสียนะครับ ก็เป็นยี่ห้อที่ไม่เคยเจอมาก่อน ไปค้นในเน็ตก็ไม่มียี่ห้อนี้ ไม่รู้มาจากไหน และก็ไม่รู้ว่ามาได้อย่างไร เครื่องเขาไม่ได้เสีย ไม่เป็นไรเลย ใช้งานได้ปกติ แต่มีอาการที่แปลกไม่เหมือนชาวบ้านเขา ก็คือ เครื่องยางออก แปลกไหม แปลกนะ ไม่มีช่างที่ไหนเคยเจออาการแบบนี้ หรืออาจจะมีก็ได้ แต่ไม่เยอะนะครับ จะมียางหยดมาจากใต้เครื่อง ผมไปดูแล้วนึกว่าเป็นน้ำมันเครื่อง ก็เลยไปมือไปจับ อ้าวไม่ใช่ มันเป็นยางเหนียวเหนียว ก็เลยเอ๊ะสงสัยว่าน่าจะเป็นยางรัดท่อหรือรัดอะไรตรงใต้เครื่องแล้วมันก็เยิ้มละลายหลุดออกมา เราก็ ก็เลยไปเปิดที่ตูดเครื่อง ตูดเครื่องเขาก็จะมีฝาสไลด์ตัวหนึ่งที่เขาไว้กันหนูอ่ะ ก็สไลด์แล้วก็คือเราต้องล้มเครื่องลงนะ ล้มเครื่องลงแล้วก็สไลด์แผ่นนั้นลงมาดู ก็ไม่เจออะไรผิดปกติเลย แต่เจอยาง เจอยางมันอยู่ตรงข้างหน้าตรงนี้เนี่ย ข้างหน้า ข้างหน้าตรงนี้ ด้านล่างนะ ด้านล่างด้านในมันจะมีเห็นยางหยดอยู่ ก็รู้แล้วว่ามาหยด หยดมาจากข้างบน เสร็จแล้วเราก็รื้อ เนี่ย รื้อฝาตัวนี้ออก ฝาตัวเนี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคืออะไร นี่ไงยางที่มันหยดสองจุด สองสามจุดมั้งประมาณสามจุดนะ เพราะว่า ตรง ใต้เครื่อง มันจะมีพลาสติกและมีรูอยู่สามรู ซึ่งสามรูนี้จะมียางหยดออกมาทั้งสามรูเลย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน พอเปิดฝาตัวนี้ออกมา พบว่า นี่ไงยางเต็มไปเลย ยางละลายกองอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย แล้วมันก็หยดลงรู เนี่ยรูข้างล่างเนี่ย เนี่ยมันหยดลงรูข้างล่างเนี่ยสามรูพอดีเลยหนึ่งรูสองรูสามรูแล้วหยดลงไปตรงใต้เครื่อง แล้วจากใต้เครื่องมันก็หยดลงพื้นสามจุดพอดี นะครับ ไม่ใช่เรซินผมดูแล้วมันน่าจะเป็นยาง นะ เขาเอายาง เทปิด วงจรไฟฟ้าตรงนี้ทั้งหมดเลยอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดนี้เขาปิดยางไว้หมดเลย เหตุผลคือ กันความชื้น เพราะว่าเครื่องซักผ้าเวลาซักผ้าแล้วมันจะมีความชื้น อาจจะทำให้วงจรมันช็อตได้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาคิดนะ ผมว่าผมเคยรื้อของซัมซุงนะไม่ไม่มีกันอะไรเลยนะเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ หุ้มอะไรเลย นะครับ เขาก็ปล่อยว่างไว้ก็ไม่เห็นเป็นไรเครื่องซัมซุงผมก็ใช้มาสิบกว่าปี เครื่องนี้ก็สิบกว่าปีเหมือนกัน เนี่ยเหตุผลเขาคือกันความชื้นไม่ให้เข้าไป ทำให้อุปกรณ์มันเสียไม่ไม่ให้ช็อตพูดง่ายๆไม่ให้ช็อต นะครับ แล้วยาง ก็คล้ายๆกับหนังสติ๊กยางที่รัดของอ่ะ สังเกตไหมพอเรารัดของไว้นานๆมากๆยางมันจะเยิ้ม พอยางมันโดนความร้อนมันก็จะเยิ้มเสื่อมสภาพไง อันนี้เหมือนกันเลยเหมือนกันเปียบเลย แล้ว จริงๆมันต้องล้างยางพวกนี้ออกให้หมดเลยนะ แต่ตรงวงจรนี่ไม่ใช่ว่าล้างง่ายๆนะ เพราะยางยางนี่ตัวที่จะล้างยางได้ก็จะมีทินเนอร์ แล้วตัวที่ ที่ล้างได้ได้ออกอีกตัวหนึ่งคือน้ำมันก๊าซ น้ำมันก๊าซนี่ต้องใช้เวลาแช่นานแต่ทินเนอร์ก็คงต้องใช้เวลาเหมือนกันนะ แล้วก็อะซิโตนก็น่าจะออกนะครับ ต้องเอาตัวนี้ไปแช่ ใน น้ำมันก๊าซ หรืออะซิโตนหรือทินเนอร์ แล้ว อุปกรณ์มันจะพังหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ นะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะไม่ทำมันนะมันเป็นเรื่องที่ยากมากพอทำออกมาแล้ว เดี๋ยววงจรตัวนี้พังหมดเลยละลายพลาสติกพลาสติกละลายหมดเสร็จพังเลยใช้ไม่ได้เลยทีเนี้ย เพราะฉะนั้นผมจะแก้ปัญหา แบบง่ายๆนะแบบกำปั้นทุบดินเลยนะ ผมก็เอา ทิชชู่แล้วก็ผ้า พันกับไม้แล้วก็ ถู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 ออกให้หมด อาจคงจะไม่หมดทีเดียวแหละนะครับ เพราะถ้าจะออกให้หมดก็ต้องรื้อตัวแผ่นนี้ออกไปล้างข้างนอกเพราะมันเหม็นไง ผมก็จะ เช็ดออกแค่บางส่วนก็พอ นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไงนะครับ อันนี้ก็อีก เครื่องหนึ่ง อันนี้เครื่องที่บ้านผม นะ เป็นเครื่องทำน้ำอุ่น National เขาเอาอะไรไม่รู้ดำๆเนี่ยไปไปหุ้ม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 พวกขั้วต่างๆเลย เนี่ยเห็นไหมเขาไปหุ้มให้หมดเลย หุ้มข้างหน้าด้วย เนี่ยตัว ไอ ซี หุ้มหมดเลย ไอ ซี นี่ก็หุ้ม ไอ ซี ขั้วไฟพวกนี้เขาหุ้มหมดเลย แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ผมใช้ไปสิบกว่าปี เครื่องไม่ทำงาน พอเลือกมาดูตกใจเลย ดูสิมันเอาขี้หมาไปหุ้มเต็มไปหมดเลย ไม่แน่ใจว่าเป็นเรซินหรือเปล่า พอมันร้อนไง พอพวกนี้มันร้อนๆปุ๊บ ไอตัวที่เขาหุ้มอ่ะมันเสื่อมสภาพ พอมันเสื่อมสภาพแล้วมันก็กรอบ กรอบน่าจะ กลายเป็นคาร์บอน เสร็จแล้วมันก็อาจจะทำให้วงจรพวกนี้ช็อตหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ นะ แล้วก็ล้างไม่ออกก็ไม่รู้จะทำไงกับมัน เนี่ย เขาคงจะหุ้มกันความชื้นที่จะเข้าไปไง จริงๆมันน่าจะมีวิธีอื่นนะ อาจจะทำกล่องก็ได้ ทำกล่องกันก็ได้ กล่องพลาสติกกันหุ้มไว้ พลาสติกกล่องใหญ่ๆหน่อยหุ้มไว้ระบายความร้อนได้ น่าจะดีกว่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่เครื่องอื่นยี่ห้ออื่นผมไม่แน่ใจนะ คิดว่าไม่น่าจะหุ้มนะ มันไม่น่าจะมีน้ำเข้าไปมากมายขนาดที่จะทำให้เกิดความชื้น มันคงแค่เป็นแค่ความคิดของคน สร้างเครื่องหรือเปล่า เนี่ยสุดท้ายคือเครื่องนี้ใช้ไม่ได้ ผมต้องใช้เครื่องใหม่ นะครับ อ่ะ เรามา เอายางตัวนี้ออกเลยนะ ผมใช้ไม้เสียบลูกชิ้น พันทิชชู่ เนี่ย แล้วก็ถูถูถูเช็ดเช็ดเช็ดเพื่อให้มันออก แต่ก็ไม่จำเป็นต้องออกหมดนะ ออกแค่บางส่วนก็พอแล้ว เพราะว่าพอออกบางส่วนแล้วมันจะไม่เยิ้มลงไปข้างล่างไง มันก็ใช้ได้นะ แต่ถ้าใครจะใช้ ไม้อันใหญ่ๆก็ได้ ตะเกียบก็ได้ ทำให้มันจับง่ายขึ้นนะ มันก็จะได้ออกแรงได้เยอะขึ้น นะครับ จริงๆแล้วถอดถอดไอ้ถาดล่างนี่ที่เราที่ที่เราเช็ดอยู่นี้ออกไปล้างก็ได้นะ ถอดออกไปแล้วก็ล้างด้วย น้ำมันก๊าซล้างได้นะ อะซิโตนผมไม่แน่ใจกัดพลาสติกหรือเปล่า แต่ถ้าทินเนอร์ไม่ได้นะ ทินเนอร์มันจะกัดพลาสติก นะครับ เสร็จแล้วก็เอากลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ อ่ะมันออกไปส่วนหนึ่งแล้วทีนี้เราก็จะใช้ผ้าเนี่ยผ้าขนหนูเศษผ้าเศษอะไรนี่แหละ มาเช็ด ทำความสะอาดต่อนะเพื่อที่จะให้มันออกได้มากขึ้น นะครับ อ่าหรือใครจะใช้ผ้านี้ตั้งแต่แรกเลยก็ได้นะ แล้วก็เช็ดเช็ดออก เห็นไหมมันออกไปเยอะแล้วล่ะ นะครับ นี่ไง เพราะว่าไอ้พวกนี้มันโอ้โหมันเกาะติดหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรไปเจอมันเกาะหมดอะ เอามือไปจับนี่ติดมือ เหนียวหนึบเลย ไม่ออกติดมือเนี่ยโอ้โห มันเป็นยางที่มันเสื่อมสภาพไง เนี่ยแล้วก็ถู ถูถูเช็ดเช็ดเช็ด เนี่ยก็ออกไปเยอะแล้ว แล้วมันก็ไม่เยิ้มลงไปข้างล่าง นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวเอาแค่นิดหน่อยเดี๋ยวเราก็พอแล้วล่ะ เดี๋ยวก็จะทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ อ่ะพอแล้ว นี่ไงหลังจากที่เราเช็ดทำความสะอาดไปแล้วบางส่วน แล้วแค่นี้ก็พอแล้วล่ะมันก็จะไม่เยิ้มลงไปข้างล่างแล้วนะครับ เราก็ใช้กระดาษ นะครับ นี่ไงเราใช้กระดาษ กระดาษอะไรก็ได้ลูกฟูกก็ได้หรือกระดาษอันนี้จะเป็นซองจดหมายที่หาได้นะ ซองพัสดุ นะครับเราก็ตัดแล้วก็ ปิดข้างล่างกดลงไปเลยนะเรากดลงไปเล่นแน่นๆเลยนะถ้ามีแผ่นเดียวยาวๆก็ได้ให้เต็มไปเลยแล้วก็ให้มันโค้งขึ้นข้างบนกับข้างๆด้วยนะเพื่อมันรับเอาไว้เพราะว่า เรากดข้างล่างให้แน่นแล้วแล้วยางที่อยู่ข้างล่างมันก็จะไม่ไหลลงไปข้างล่างแล้วไงมันก็จะเกาะติดอยู่กับกระดาษนะครับ แล้วเรารองไว้เพราะว่า ข้างบนยังเหลืออีกเยอะเลยนี่ไงเห็นว่า มันยังมียางอยู่ข้างบนอีกเยอะเลยมันก็จะต้องไหลลงมาตรงนี้อีก นะครับ มันก็จะไหลลงมาเรื่อยๆเยอะเลย เสร็จแล้ว นานๆเราก็จะเปิดฝาแล้วก็อาจจะเปลี่ยนกระดาษนะครับ เพราะว่า ยางมันก็จะลงมาเกาะอยู่ที่กระดาษเต็มเลยมันก็จะไม่ไหลลงไปข้างล่างแล้วนะครับมันจะเกาะอยู่ที่กระดาษนี่แหละแล้วเราก็จะเปลี่ยนกระดาษ ใหม่นะครับ
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ สี่ ขั้นตอนควบคุมด้วยไมโครโปรเซสเซอร์อัจฉริยะ Sujiko
จะมีเสียงเตือนหลังเปิดเครื่อง จากนั้นเครื่องก็จะเข้าสู่ระบบ auto flush น้ำทิ้ง เป็นเวลา สิบแปด วินาที แล้วเครื่องก็จะเข้าสู่โหมดของการกรองน้ำปกติ หรือ Purify มีระบบเตือนเมื่อไม่มีน้ำ มีสัญลักษณ์ของซอสเตือนว่าไม่มีน้ำเข้าเครื่อง มีระบบควบคุมการตรวจเช็คค่า ที ดี เอส ของน้ำได้ สี่ พี พี เอ็ม
ผลการตรวจเช็คน้ำ อาร์ โอ จากเครื่องกรองน้ำ Sujiko มีผลดังนี้ น้ำประปาเข้ามีคลอรีน น้ำ อาร์ โอ ไม่มีคลอรีน น้ำ อาร์ โอ ไม่มีตะกัน ค่า ที ดี เอส อยู่ที่ หนึ่ง พี พี เอ็ม จึงเป็นเครื่องกรอง อาร์ โอ คุณภาพสูง เครื่องกรองน้ำ Sujiko สี่ขั้นตอนเซลล์ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ห้าเครื่องสุดท้าย รับประกันอะไหล่ทุกชิ้น ยี่สิบห้า เดือน จะคืนค่าส่งหากมีการส่งซ่อม แถมไส้กรอง พี พี สิบ นิ้วทั้งหมด สี่ อัน แถมที่เปิดกระบอก สิบ นิ้ว แถมน้ำยาเช็คคลอรีน แถมน้ำยาเช็คตะกัน แถมถังแรงดัน สามจุดสอง แกลลอน แถมก๊อกน้ำสเตนเลสอย่างดี สามศูนย์สี่ ไม่เป็นสนิม โปรโมชั่นเพียง ห้า เครื่องสุดท้าย ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ค่าดูแลรักษาแสนจะถูก ระยะเวลา สอง ปีหรือมากกว่าเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่
สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ ค่าส่ง ยี่สิบ บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ สั่งซื้อได้ที่ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ